สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้วกเข้ามาที่เมืองกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุ้มบ่อนคือแข่แกงหาง ป่านางบ่อนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้อง เสียงปีดโฮแซว มีสุอันสุแนว แอ่นระบำลำฟ้อนที่กาฬสินธุ์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเบิ่งควายงามนะครับ อีกหนึ่งตัวหนึ่งฟาร์มหนึ่งคอกนะครับ นี่ เป็นแม่สาวใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นแม่สาวใหญ่ นี่ บ่มีผู้จับให้ มื้อนี้ก็เอาต้นไม้นี่แหละเป็นผู้จับ เบิ่งหน้าเขาพี่น้อง เป็นลูกเบิ้มพันล้านพุ้น เบิ่งหน้าเขา โอ้ย งาม แข้งขาใหญ่ ต้นโตดี ลำโตดี ท้ายดี เบิ่งหางพี่น้องครับ เบิ่งหางใส่ผมเนี่ย พุ้นล่ะ ป๊าด เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายพุ้น 2 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับ เอ้ย 2 ปี 24 เดือนพอดี 24 เดือนพอดีนะครับ นี่ เอกสารใบหลอดครบ ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ แม่เป็นเหล่าเก่าบ้านๆ นี่ แม่เป็นเหล่าเก่าบ้านๆ เบิ่งแข้งขา เบิ่งเล็บใส่ผมได้พุ้น พุ้น เบิ่งหน้าอก โอ้ ป๊าด ควายตัวนี้ ผมวัดว่าหั่นนี่มัน 144 บ่ขาด บ่เกินนะครับ 144 บ่ขาด บ่เกินพี่น้องครับ นี่ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอาความใหญ่ เบิ่งเอา พุ้น เบิ่งหน้าเขาใกล้ๆ เบิ่งหน้าเขาใกล้ๆ โอ้ย ตายซื่อๆ พี่น้องเอ้ย สมัยตะกี้นี่เงิน 200,000 นี่ <laughs> บ่ได้เว้ายาก <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเงาหาง เบิ่งเงาหาง เบิ่งหางพี่น้อง เบิ่งหาง พุ้น สไตล์ลูกเบิ้มพันล้าน เจ้าเนื้อเจ้าหนัง เอา เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆ ผู้ใดเอาทันกะทัน เอาบ่ทันกะรอไปรอบใหม่ ราคาเปิดอยู่ที่ 12 กับ 50 ต่อรองได้ 12 50 ต่อรองได้นะครับ แม่ 153 ครับ แม่ 153 ลูกตอนนี้ 24 เดือนพอดีได้ 144 นี่ยังบ่ทันเป็นสัตว์นะครับ เป็นจังใดบาดนี้ เป็นจังใด เอา สนใจจั่งทักพี่น้อง ท้ายๆ รายการผมจะใส่เบอร์ไว้ จั่งทักกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งควายแม่นี่ซอยผมนะครับพี่น้อง เบิ่งหยังวะติ เบิ่งความงดงามลาว เบิ่งท้ายสายประกวดเด้อพี่น้อง สายประกวดหางพุ้นล่ะ ป๊าด เบิ่งท้าย เบิ่งเงาหางพุ้นล่ะ เบิ่งนะ เบิ่ง เบิ่งต้นโตบัดนี้ เบิ่งต้นโตพุ้น พุ้น ยาว สมุดใหญ่ เป็นลูกเบิ้มนะครับ ลูกเบิ้มพันล้าน สูงผมหันผมวัด 144 เป๊ะ บ่ขาดบ่เกิน อายุ 2 ปีพอดีนะครับ เบิ่งหน้าเขา เบิ่งหน้าอก เบิ่งหน้าอก เบิ่งหน้าเขาพุ้นล่ะ โอ้ย ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ นี่ ใหญ่หึก แม่ 153 พี่น้องครับ แม่ 153 แม่เป็นควายเล้าเก่าสายบ้านๆ ลาวนี่เป็นลูกโตที่สองนะครับ พุ้น ป๊าด มื้อนี้อีพ่ออีแม่เพิ่นให้เปิดราคา เพิ่นบ่กล้าจับ แต่ว่าควายฮู้ฮู้ ผมก็เลยเอากกไม้นี่แหละเป็นผู้จับให้ <laughs> เบิ่งท้าย เบิ่งหาง เบิ่งท้าย เบิ่งหาง พุ้นล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลาวเวียงให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลาวย่าง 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 เบิ่งลาวเวียงให้เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งหน้าเขาลาวบัด เบิ่งหน้าเขาลาว โอ้ย 125,000 เป็นราคาเปิดต่อรองได้พร้อมนะครับ พุ้น เบิ่งหาง เบิ่งหาง ป๊าด นี่ บ่ทันได้เป็นสัตว์พี่น้องนะครับ อายุแค่ 2 ปีเป๊ะเลย เอกสารใบหลอดครบเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจท้ายๆ รายการทักเด้อพี่น้องเด้อ ทักเลย ทักก่อนได้ก่อน ทักช้าบ่ทันครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยควายตัวนี้นะครับ มาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกเทพบุตรนะครับ ลูกเทพบุตรหนุ่มน้อยนะครับพี่น้อง สวยเลยทีเดียวนะครับ ขาวจานพานพุ้น นี่ ด้วยอายุ 8 เดือนพี่น้องครับ พุ้น ไอ้สาวน้อย สาวน้อย เออ สาวน้อยซะต่อ เบิ่งแข้งขา เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตานะครับ เบิ่ง ผมสิพาเบิ่งรอบๆ พุ้น สายประกวดพี่น้องครับ สายประกวดพุ้น เบิ่งหาง อันนี้ผสมโตเด้อพี่น้อง ผสมโตลูกเทพบุตรนะครับ โค้มโตเลย นี่ โค้มโต แม่ 140 นะครับ ตอนนี้แม่ท้องเก้าเจริญนะครับ เทพบุตรนี่เป็นลูก ผมเล่าความนิดนึง เทพบุตรนี่เป็นลูกของเก้าเจริญตัวแรก ตอนนี้เทพบุตรพ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่กับดาบเปียกนะครับ อำเภอโพธิ์ชัยนะครับ นี่ อยู่กับดาบเปียกเทพบุตรนะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่โคมโตจากเจ้าเทพบุตรนะครับ นี่ ด้วยอายุ 8 เดือนกว่าๆ นี่ มื้อนี้แบ่งปันนะครับ พี่น้องสิแบ่งเฉพาะโตลาวก็ได้ ลาวชื่อว่าแม่สวยนะครับ สายประกวด นี่ ลาวชื่อว่าแม่สวยนะครับ หรือพี่น้องสิเอาเทิงแม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งแม่ แล้วก็แม่ลาวตอนนี้ท้องเก้าเจริญนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งท้าย ท้ายนิดนึง บรรยากาศฝนตกพี่น้อง เลยถ่ายในคอกให้เบิ่งนี่ พุ้นหาง เบิ่งหาง นี่ 104 105 นี่บ่อยู่ควายตัวนี้นะครับ นี่ ผมว่า พุ้น นี่ งาม ขาวจานพาน สีสันดี ท้ายดี เงาหางดีนะครับ พุ้น เห็นบ่ ป๊าด เอา ผู้ใดสนใจ แต่ท้ายยังใส่เบอร์ไว้ พี่น้องจังทักนะครับ เอา ผมจะพาไปเบิ่งแม่ลาวบัดนี้พี่น้องครับ มาพี่น้องมาเบิ่งแม่บัดนี้ แม่ของแม่สวยนะครับ นี่ ตอนนี้สถานะตอนนี้ท้องครับพี่น้อง ท้องเก้าเจริญนะครับ ได้ 5 เดือนผ่านเรียบร้อย ตรวจเรียบร้อยนะครับ นี่ สูง 135 36 พี่น้องครับ นี่ นี่แม่ลาว กินหญ้าเก่งนะครับ แม่สวยนี่เป็นลูกท้องแรกนะครับ ตอนนี้ก็ท้องเก้าเจริญอีกแล้วนะครับ ปาเข้าไป 5 เดือน ผ่านเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ผ่านเรียบร้อย บ่มีตำหนิ บ่มีขาบ่ทกหางบ่ดอก กินหญ้าง่ายนะครับ กินหญ้าเก่ง พุ้น นี่เลี้ยงง่ายพี่น้องครับ นี่ ท้องเรียบร้อย มื้อนี้ถ้าพี่น้องสิเอาทั้งลูกทั้งแม่ ราคาเปิดไว้บ่แพงนะครับ เดี๋ยวท้ายๆ รายการพี่น้องโทรมาต่อรองได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ สำหรับแม่สวยกับแม่นะครับ หรือมักตัวใดพี่น้องจังทักเข้ามา ทักช้าบ่ทัน ทักก่อนได้ก่อนนะครับ คุยต่อรองราคา เรื่องมีบริการรับส่งพร้อม ถ้าลงต่อรองราคากันได้นะครับ พี่น้องทั่วไทย นี่ เอา ฟ้าวโทรเข้ามาแต่ท้ายรายการผมใส่เบอร์ครับพี่น้องครับ